เพื่อนๆยังจำยีนแบรนด์นี้ได้ไหมครับเพื่อนๆยีนแบรนด์นี้นะครับคือยีน Kapital นะครับรุ่น Indigo Number ไฟว์ นะครับรายละเอียดการทอของยีนตัวนี้นะครับถือว่าสวยมากๆนะครับแล้วก็มีความสลับซับซ้อนมากๆนะครับยีนแบรนด์นี้นะครับเคยจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยนะครับและหลังจากนั้นก็หายไปจากท้องตลาดเลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับสามารถที่จะพอหาซื้อได้ที่ร้าน เค พี Jeans นะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ยีนหายากนะครับลองไปที่ เค พี Jeans ดูนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับผมโอเคครับก่อนที่เราจะมารีวิวยีนตัวนี้กันนะครับเดี๋ยวเรามาฟังประวัติของยีน Kapital กันนิดหนึ่งนะครับเพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับผมจะเล่าให้ฟัง
Eakko.
แบรนด์ยีน Kapital เนี่ยนะครับก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับโดยคุณโทชิคิโยฮิราตะนะครับแล้วก็โรงงานนะครับฐานการผลิตนะครับอยู่ในเมืองคุราชิกิจังหวัดโอกายาม่านะครับผมในอดีตเนี่ยนะครับคุณฮิราตะเนี่ยนะครับเขาเคยไปเรียนที่อเมริกาครับในช่วง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับแล้วเขาก็ได้ไปรับวัฒนธรรมนะครับของกางเกงยีนนะครับจากพวกรีวายวินเทจพวกอะไรเงี้ยเข้ามานะครับแล้วเขาก็เอาแรงบันดาลใจเหล่านี้นะครับเข้ามาทำยีนนะครับในเมืองคุราชิกินะครับแล้วเขาก็ออกแบบนะครับให้ใช้ชื่อนะครับเป็นตัว K นะครับแทนตัว C นะครับแล้วก็ใช้ชื่อแบรนด์ว่า Kapital นะครับซึ่งหมายถึงว่าเมืองหลวงของยีนนะครับจุดเด่นของยีน Kapital เนี่ยนะครับมันถือว่าเป็นจุดเด่นที่ไม่ซ้ำใครเลยเพื่อนๆเพราะเนื่องจากว่าเขาใช้เครื่องทอนะครับแบบเป็นเครื่องทอดั้งเดิมนะและเขาก็มีการใส่ความสลับซับซ้อนนะครับของตัวยีนเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นงานปะผ้านะครับงานโบโรนะเทคนิคการย้อมครามนะครับแล้วก็การทอแบบแจ็คการ์ดที่ซับซ้อนนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับมั่นใจได้เลยว่า Kapital เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่ไม่ซ้ำกับยีนแบรนด์ไหนแน่นอนนะครับและเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับจนกระทั่งไปโดนตาโดนใจให้บริษัท แอล วี เอ็ม เอช นะครับต้องมาซื้อแบรนด์นี้ไปนะครับปัจจุบันนี้นะครับแบรนด์ Kapital นะครับก็บริหารงานโดยบริษัท แอล วี เอ็ม เอช นะครับซึ่งก็เป็นเครือเดียวกับหลุยส์วิกตองนะครับหลังจากนี้เราก็คอยมาติดตามดูกันนะครับว่า Kapital จะมีอะไรใหม่ๆนะครับให้สายตาชาวโลกได้เห็นกันนะครับผม
Eakko.
เรามารีวิวยีนตัวนี้กันเลยนะครับเพื่อนๆยีนตัวนี้นะครับก็คือยีน Kapital Number ไฟว์ นะครับ Century Denim นะครับตัวลักษณะของผ้าเนี่ยนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าผ้าตัวนี้มันทำมาได้ยังไงนะมันถึงได้ texture ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็นวิธีการทอนะครับแบบแจ็คการ์ดนะครับที่มีความซับซ้อนอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับโดยที่ลักษณะของงานผ้าเนี่ยนะครับเขาจะใส่เส้นด้ายนะครับซึ่งจะเป็นเส้นด้ายเป็นปุ่มๆอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตัวนี้มันจะเกิดจาก indigo นะครับที่ ย้อมลึกนะครับแล้วก็ใส่เดินเป็นจุดๆๆๆเอาไว้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวผ้าพื้นเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับที่จะเกิดจากการย้อมโดยพืชนะครับตามธรรมชาตินะดังนั้นวิธีการเฟดของยีนตัวนี้ก็จะถือว่าแตกต่างและเป็นเอกลักษณ์มากๆนะที่แน่ๆเนี่ยคือพวกด้ายเส้นใหญ่ๆเหล่านี้มันจะเฟดขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยมันก็จะเฟดตามการใช้งานทั่วไปของเรานะครับทีนี้เรามาดูลักษณะของตัวป้ายหนังนะครับป้ายหนังเนี่ยจะเป็นป้ายหนังแท้นะครับเขียนว่า Capital นะครับโดยที่ตัว K เนี่ยจะเป็นตัวอักษรตัวแรกนะครับแล้วก็งานตัวนี้ก็จะมีกระเป๋าหลังนะครับกระเป๋าหลังเนี่ยจริงๆก็จะเป็นกระเป๋าหลังแบบเรียบๆนะครับแต่ว่าเขาจะมีป้าย flasher นะครับเล็กๆนะครับปักไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เขียนเอาไว้ว่าเป็น Indigo Number ไฟว์ S นะครับ Capital อย่างนี้นะครับดูแล้วคลาสสิกเท่ๆเลยนะครับยีนตัวนี้นะครับจะมี cinch back นะครับแล้วก็มีหูเบี่ยงนะครับทีนี้เรามาดูตรงบริเวณปลายขานะครับปลายขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นลูกโซ่สีเหลืองนะครับตัวนี้จะไม่ได้เป็นผ้าริมนะครับจะเป็นผ้าแบบเป็นริมโค้งอย่างนี้นะ ทีนี้มาดูตรงบริเวณ coin pocket ด้านหน้านะครับ coin pocket ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นผ้าลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวหมุดเนี่ยจะใช้เป็นหมุดแบบทองแดงกระดุมที่ใช้นะครับก็จะเป็นกระดุมแบบห้าเม็ดนะครับเป็นกระดุมโดนัทนะครับเป็นทองเหลืองแบบค่อนข้างทำให้ดูเก่าๆนะครับเขียนว่า Capital Brand นะครับตรงบริเวณกระดุมนะฮะนี่ ทีนี้เราพลิกมาดูตัวถุงกระเป๋าด้านในนะครับถุงกระเป๋าด้านในเนี่ยก็เป็นผ้าฝ้ายนะครับหนาๆแบบธรรมดานะแต่ก็จะมีการปั๊มนะครับเป็นสัญลักษณ์ของน่าจะเป็นเรื่องของการใช้พืชพันธุ์นะครับในการย้อมตัวยีนตัวนี้นะครับตรงบริเวณ care tag ก็เป็น care tag แบบง่ายๆนะครับแล้วก็มี tag ของเอวเขียนเอาไว้เช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูตรงป้าย tag ด้านในอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเขียนเป็น Capital เอาไว้แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เขียนว่า Made in Japan นะ
Eakko.
สำหรับยีนตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นยีนตัวหนึ่งที่หาซื้อยากมากๆเพื่อนๆนะครับดังนั้นการที่ได้มาเก็บสะสมไว้นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับผมนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อาจจะเอามาลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าการเฟดของยีน Capital เนี่ยมันจะออกมาได้แปลกขนาดไหนนะครับแต่แน่นอนนะครับมันจะไม่เหมือนกับยีนตัวอื่นที่ผมมีแน่นอน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ
Eakko.